คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมชายที่ทั้งโลกจำว่าเป็นคนใจร้อนอย่างเตียวหุย ถึงกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ เตียวหุยไม่ได้กำเนิดมาจากตระกูลใหญ่ เขาเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่น คือความภักดีที่ไม่มีเงื่อนไข และความกล้าที่ไม่มีใครเทียบได้ ลองนึกภาพวันที่เขายืนอยู่เพียงลำพังบนสะพานตังกวน ตะโกนข่มศัตรูนับหมื่นให้หยุดชะงัก นั่นไม่ใช่แค่ความบ้าบิ่น แต่มันคือหัวใจของนักรบที่ใช้ทั้งแรงกายและปัญญาสร้างตำนาน แต่ความร้อนแรงแบบเดียวกันนี่แหละ ที่พาเขาไปสู่จุดจบที่น่าเศร้า แล้วคุณล่ะ ถ้าต้องภักดีต่อบางสิ่งหรือบางคน คุณพร้อมจะทุ่มเทแค่ไหน โดยไม่ให้มันย้อนมาทำร้ายตัวเอง ถ้าคุณอยากเจาะลึกเรื่องราวของขุนพลผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ และถอดบทเรียนสำคัญไปใช้ในชีวิตจริง อย่าพลาดคลิปเต็มของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ช่อง PODCAST แกะรอยกลยุทธ์สามก๊กด้วยนะครับ